สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ผมไม่ได้ซื้อไม่อะไรเลยครับผมได้มา จากน้องสาวคนหนึ่งครับที่ไปแลกที่ธนาคารมาให้ผมเขาทำงานที่ธนาคารนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ โคตรโชคดีของผมเลยครับเนี่ยมายังไงครับเนี่ย ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากเลยครับเนี่ยบอกตรงเลยครับสำหรับปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนและสมบูรณ์แบบอีกต่างหากครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน ลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสวยงามการนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับเนี่ยสุดยอดครับเรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่แบบนี้หายากมากเลยนะครับ มาดูครับนี่ครับนี่ขอบเฟืองครับสมบูรณ์แบบมากครับเหรียญนี้ครับ แทบจะหาจุดบกพร่องไม่มีเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเงิน 2,000 ถึง 3,000นี่สบายๆเลยนะครับแบบนี้ครับเนี่ยดูสิครับสวยงามการขนาดไหนคิดดูเองนะครับคมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองแต่ละเรียบเหรียญนี้ครับ นี่ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบล3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมา สำหรับอักษรเบลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับจะได้มือรู้คำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2541ครับท่าน2541นะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับที่3เลยนะครับเนี่ย โคตรโชคดีแล้วครับผมเจอเต็มๆเลยครับวันนี้ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่น้องสาวผมมาหาครับนี่ครับสวยมากครับ เหรียญนี้ครับโชคดีมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี้แม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับ จุดขายมีจุดเดียวครับคือปีพศนี้นะครับปีพศ2541นี่ครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตนะครับปี2541เนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 980,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน 980,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ในระดับ UNC นี้ขยับขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจาก 2,000 เป็น 2,500 บาทครับ UNC นะครับ จาก 2,000 เป็น 2,500 บาทครับ1ต่อ 1 เหรียญนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ500 ถึง 800 บาทเลยนะครับ